เอาเชื้อโรคมาติดนะเด็ดขาด
เออไม่ต้องไม่ต้องเร่งมาก
มันจะได้เร็วๆไง
เขาไม่ให้เข้าบ้าน
โอกาสทำแต้มเยอะ
เออมีหน้าได้หกกับห้าเลยว่ะ
ใช่
ถ้าเร็วอ่ะ
ถ้าเร็วจะได้หกกับห้า
เจ็ดแล้ว
โอ้ได้เจ็ดเลยอ่ะ
มันมีอยู่แค่สองฝั่งกูดักรอเลยเนี่ย
ใช่
ออกตัวรอใช่ไหม
เชี่ย เออ
นี่ไงพอพลาดแล้วเสีย
ออกตัวรอ
ต้องห้ามพลาด
ไม่มันดูยากอะว่ามันจะแตะไปโดนหรือยัง
เออ
ใช่ก็ต้องฝึกความ
ปิ้วไปสองครั้ง
น่าเห็นไหม อ่าอ่าน่าเสียเหลือหนึ่งแต้มเงี้ยเสียเวลาด้วย โอ้โห พี่โน้ตได้หกได้เจ็ดอ้าว
เฮีย เนี่ยมีหกเหรียญแน่ เอาหน้า เฮ้ย
โอ้
เหนื่อยเว้ย
สองร้อยแล้ว
โอ้
เฮ้ย
อุ้ยเธอผิด